มาแต่งหน้าให้น้องชายเป็นครั้งสุดท้าย เราได้บอกอะไรกับพี่ปอไหมคะ
ค่ะ ได้บอกตั้งแต่พอพี่ทราบว่าน้องปอไปแล้วอะค่ะ ใจมันก็คิดแล้วว่าปอไปสู่สุคตินะตั้งแต่ตอนยังไม่ได้แต่งแล้วค่ะก็อวยพรแล้วแล้วก็ต้องคิดเมื่อวานนี้คิดอยู่เสมอเลยว่าปอจะกลับบ้านไม่ได้แน่นอนเพราะว่าถ้าระหว่างเดินทางไปบุรีรัมย์เนี่ยมันจะดึก ค่ะยังไงปอต้องนอนคนเดียวแน่นอนในวันนี้นอนอยู่ในห้องตู้เย็นนะคะพี่คิดเลยพี่ก็ติดต่ออาจารย์เลยอาจารย์ก็บอกว่าคอยพี่จิ๊กอยู่ให้มาวันนี้จะยุ่งมากตอนเช้านี่ใช่ไหมคะก็เลยต้องมาประมาณตีสี่ตีห้ามาถึงเนี่ยค่ะมาตั้งแต่ตู้ประตูยังไม่เปิดนะต้องแต่นัดอาจารย์ไว้แล้วว่าอาจารย์ต้องคอยนะเพื่อที่จะยกน้องปอออกมาจากตู้เย็นค่ะ
อืม
ค่ะ
ดูว่ารอบนี้แต่งนานเป็นพิเศษ
นานค่ะตั้งแต่พี่แต่งหน้ามาเนี่ยพี่น้องปอนานมากเพราะพี่ต้องตัดเล็บ
อ่า
มาตัดผม ใส่เยลหวีอย่างหล่อแล้วก็แต่งหน้าให้ละเอียดมากเลยค่ะค่ะทุกกระเบียดนิ้วเลยไม่ให้พลาดเลยค่ะ
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะพี่จิ๊ก
ค่ะ ชั่วโมงกว่านะคะธรรมดาพี่จะแต่งหน้า15นาทีเองหรือ10นาทีแต่ละท่านใช่ไหมคะที่ผ่านไปเนี่ยแต่ว่าสำหรับน้องปอเนี่ยค่อนข้างจะช้านิดนึงค่ะเพราะว่าเราอยากจะมีรายละเอียดให้กับน้องปอเยอะแล้วได้พูดได้คุยกับน้องปอตอนที่เราได้แต่งด้วยนะ
อืม
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะพี่ท๊อปรีบมาอยู่เลยค่ะพี่บอกพี่ท๊อปรีบมานะเพราะว่าถ้าพี่ใส่ถุงมือแล้วเนี่ยจะรับสายไม่ได้แล้วนะค่ะแกก็รีบบึ่งมาเลยค่ะเอาพวงมาลัยมา3พวงค่ะแล้วก็ช่วยกันแต่งจะช่วยกันเกลี่ยมากเพราะว่าการที่เอาน้องปอเข้าตู้เย็นเนี่ยจะลำบากต่อการแต่งหน้ามาก
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าจะมีน้ำแข็งเยอะที่หน้าจะไม่ค่อยไป
อืม
ค่ะ
ผิวพรรณสีหน้าพี่ปอเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะเดี๋ยวน้องดูน้องคงได้เห็นนะคะน้องดูค่ะพี่ก็ทำเท่าที่พี่สุดความสามารถจากหัวใจพี่จริงๆอะค่ะ
อืม
ค่ะ
เห็นว่าเป็นความประสงค์ของพี่จิ๊กตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่อยากจะแต่งหน้าให้พี่ปอเพราะอะไรทำไมเราถึงตั้งใจขนาดนั้นคะ
ไม่ได้มั่นใจนะคะว่าน้องปอจะต้องไปพี่รู้ว่า ทุกอย่างเนี่ยมันต้องไปตามวิถีชีวิตนะคะเกิดแก่เจ็บตายเราต้องยอมรับสิ่งนี้ได้สำหรับคนที่จะมีชีวิตอยู่หรือเจ็บนะคะเราต้องไม่ทุกข์คือการที่ทุกข์เนี่ยมันจะทำให้คนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยทรมานมากแต่ส่วนคนที่ไปแล้วเราก็ต้องส่งให้เขาขึ้นสวรรค์ให้ได้ไปให้สู่ภพที่เขาอยากไปนะคะถ้าเรามาย่ำอยู่กับที่หรือเรา รู้ว่าทุกคนเสียใจแต่การเสียใจเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงนะคะว่ามันต้องมีขอบเขตนะคะคนเราเนี่ยทุกคนต้องเจอวิ่งหนีไม่พ้นจุดนี้แต่ว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะให้เราสงบ และเพื่อที่จะให้เรารู้สึกว่ามันกลืนลงไป ค่ะพี่ว่าน้องปอเนี่ยจะอยู่ในความทรงจำของทุกคนแน่ๆเลยค่ะไม่มีวันลืมแม้กระทั่งพี่ ตัดผมให้น้องปอไงพี่ก็ไม่เคยตัดผมเลยอ่ะ ก็ต้องค่อยๆซอยค่อยๆตัด ค่อยๆตัดเล็บตัดอะไรอย่างเงี้ย ค่ะต้องพยายามเท่าที่ทำได้อะค่ะค่ะ <laughs> พูดกับพี่ปอว่าชาติหน้าให้มาเป็นพระเอกใหม่นะ แล้วก็ให้โด่งดังกว่านี้ และอย่าเจ็บอย่าป่วย หรือไปทุกภพที่พี่ปออยากไป ไม่ต้องห่วงกังวลใครทั้งสิ้น เพราะทุกคนเขาอยู่สบาย พี่ปอต้องไปให้สบายนะค่ะอยากไปภพไหนก็ต้องไปหลับนะค่ะ
จริงๆความผูกพันกับพี่ปอเป็นยังไงบ้าง
ถ้าถึงความผูกพันนะคะต้องบอกคำเดียวเลยว่า ทุกคนรักพี่ปอไม่ใช่เฉพาะพี่หรอกนะคะแต่พี่ไม่มีอะไรจะให้ในสิ่งสุดท้ายอ่ะและพอดีเป็นหน้าที่ของพี่ด้วยไงพี่ทำงานอยู่ตรงนี้เป็นหน้าที่ของพี่ด้วยพี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่พี่ได้สัมผัสพี่ปอในสิ่งสุดท้ายที่พี่ปอจะไป แม้กระทั่งถ้าพี่ปอตอนเจ็บเราไม่มีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมอย่างใกล้ชิดไม่ได้พูดไม่ได้คุยแต่ณวันนี้ พี่ว่าพี่ให้หัวใจพี่ปอหมดแล้วล่ะและพี่เข้าใจว่าพี่ปอมีความสุขอะกับ พวกเราไม่ได้ทิ้งอะค่ะคือว่าไม่ใช่พี่คนเดียวนะหลายๆหลายๆคนก็คิดเหมือนพี่อะค่ะทุกคนไม่อยากให้พี่ปอไปแต่ ใครจะลิขิตได้ใช่ไหมคะทุกคนก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่จิ๊กขอบ
พี่แจ๊คเสร็จแล้ว